สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ค่ะ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้า และในวันนี้ค่ะ เราก็ยังคงอยู่ในหนังสือห้องชั้นบนนะคะ ส่วนหัวข้อที่อยากจะแบ่งปันให้กับเราทุกคนในวันนี้ค่ะ ก็มีหัวข้อว่าเมื่อทุกข์ร้อนใจให้อธิษฐาน พระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงเราทุกคนในวันนี้ค่ะ ก็อยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ ข้อที่สี่ถึงเก้า ซึ่งได้กล่าวไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด จงให้ความอ่อนสุภาพของท่านทั้งหลายประจักษ์แก่ทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลาย ขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้คือ สิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ รวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยม สิ่งใดที่น่ายกย่อง และพวกท่านจงปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเรียนรู้ รับไว้ได้ยิน และได้เห็นในข้าพเจ้า แล้วพระเจ้าผู้ประทานสันติสุขจะสถิตกับพวกท่าน
เราเคยรู้สึกกังวลใจไหมคะ เชื่อว่าเราทุกคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้ย่อมที่จะเคยรู้สึกกังวลใจอย่างแน่นอนค่ะ ความกังวลใจนะคะ คือการตอบสนองโดยธรรมชาติของมนุษย์เมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอยู่แล้ว เมื่อหลายปีก่อนค่ะ ทอยก็มีความรู้สึกกังวลใจมากๆหลังจากที่เธอนั้นติดเชื้อมาลาเรียแล้วก็เป็นโรคไทฟอยด์อย่างหนัก และทอยยังมีความกังวลใจว่าเธออาจจะเสียชีวิตก็ได้หากอาการเหล่านี้ได้ทวีคูณมากยิ่งขึ้น วันหนึ่งค่ะ หลังจากที่ทอยได้ยินเสียงของพระเจ้าที่ตรัสกับทอยว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า นับจากวันนั้นเป็นต้นมานะคะ ทอยก็ได้เปลี่ยนความคิดจากความกังวลเป็นคำอธิษฐานแทนค่ะ ความเชื่อของทอยที่มีต่อพระเจ้าก็เพิ่มมากขึ้น ควบคู่กับการที่ทอยนั้นหมั่นศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าในขณะที่ทอยนั้นยังพยายามอธิษฐานและทูลขอต่อพระเจ้าด้วย อัครทูตเปาโลก็บอกเช่นนั้นกับคริสตจักรฟิลิปปีว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลความปรารถนาของพวกท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน และการขอบพระคุณนั่นเองค่ะ พระเจ้าทรงตอบทุกคำอธิษฐานของเรานะคะ แน่นอนค่ะการที่เราจมอยู่กับปัญหาและสงสัยกับสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ ไม่ใช่ผลดีแต่อย่างใด อยากจะหนุนใจให้เราที่จะร้องทูลและวิงวอนต่อพระเจ้าด้วยการขอบพระคุณ การอธิษฐานด้วยความเชื่อในใจนะคะ และคำอธิษฐานของเราก็จะได้รับคำตอบนั่นเองค่ะ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลสิ่งที่เราปรารถนาให้กับพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำและอวยพรเราทุกคนในอาทิตย์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ